วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร และโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริบ้านด่าน จังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพด้านป่าไม้ ที่หมู่บ้านเสาธงชัย ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ชาวบ้านให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง และได้ร่วมกันประชาคมและจัดทำแผนดำเนินงาน ร่วมกับชุมชน แต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่มอาชีพทอเสื่อกก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นอาชีพเสริม สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และได้ร่วมกันวางแผน เพื่อทำกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อย่างมีส่วนร่วมต่อไป
กลุ่มของเราก็คือได้มีกลุ่มจัดตั้งกลุ่มทอเสือกกขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาก็จะมีผ้าม่าน เสื่อกก อาสนะ หมวก หรือว่ากระเป๋า ก็คือเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำ ล้วนทำจากเสื่อกกทั้งนั้น ก็คือวันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาสนับสนุนเพื่อต่อยอดให้โครงการของกลุ่มของพวกเรา ก้าวหน้าต่อไป แล้วก็ประชาชนในพื้นที่จะได้มีอาชีพเสริมทำให้มันยั่งยืน จากอาชีพหลักของพวกเราก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ